เพจดังหลุดโป๊ะข้อมูลไฮโซสาวถูกโยงมือที่สามนักร้องยุคเก้าสิบหย่าเมีย ยังคงเป็นข่าวเมาส์ซุบซิบข้ามวันข้ามคืนกับประเด็นข่าวคู่รักคนบันเทิงเตียงหักเซ็นใบหย่า หลังจับได้ฝ่ายชายแอบมีกิ๊กซึ่งก็มีคำใบ้ปล่อยออกมาสารพัดหลายให้ชาวเน็ตได้เดากันไปต่างๆนานา ก่อนหน้านี้เพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้โพสต์สั้นๆทิ้งบอมเอาไว้ว่า ยังไม่หย่าแค่บ้านแตก กิ๊กเป็นไฮโซหยอกหยอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีพิมเมียทนายเจมส์ ล่าสุดเจ๊มอยจัดให้อีกหนึ่งคำใบ้พร้อมเตือนชาวเน็ตด้วยความหวังดีระวังหมายศาลกันด้วย อัญญประกาศคู่กูเอ็นดูชาวเน็ตไปเปิดวาร์ปวุ่นวายกับไฮโซสาวลูกติดท่านหนึ่ง หาว่าเป็นมือที่สามนักร้องยุคเก้าสิบอย่างเมีย ก้มดูตังในบัญชีกันยัง ถ้าไม่มีก็ทำมาหาแดค่าเอาเป็นว่าคอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์ตามเผือกอย่างมีสติกันนะทุกคน